ขอดูแผลนิดหนึ่งได้ไหมครับทุกวันนี้แผลยังมีอยู่
ได้ครับ ยังมีอยู่
นะผ่านพ้นมาปีเศษๆขอดูนิดหนึ่งครับ
ได้ครับ
นะไม่โป๊นะฮะ
ไม่โป๊ครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะฮะโอเคครับ
ครับ อยู่โรงพยาบาลแก้ผ้าหมดเลย
แต่ทุกวันนี้ไม่ต้องแก้ผ้าหมดนะครับเอาเฉพาะท่อนบนก็พอ
ครับ
นะฮะเพื่อดูรอยกระสุนถูกยิง10นัดเราจะลองนับกันดูนะครับว่า ครบหรือไม่ก็ไม่ทราบนะฮะ นะครับ
เอาให้ดูตรงนี้เลย
เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนั้น
ตรงนี้เลย
เอาตรงนี้เลยตรงนี้ไม่ต้องต่ำกว่านี้นะฮะเดี๋ยวมันจะโป๊ นี่คือรอยแม็กอย่างที่ว่า
ได้ไหมครับ
นี่คือกระสุน
กระสุน
นี่คือรอยนัดที่หนึ่ง หรือเปล่า
นัดที่หนึ่งอยู่ทางนี้นะครับ
โอ้โห
อยู่ทางนี้3นัด
นี่3นัด
ครับ
1 2อย่าเอามืออย่าบังครับ1 2 3นะฮะนี่
นี่ใช่
4นี่4นะฮะ
ครับ
แล้วผมไม่ทราบนี่ใช่ป่ะฮะ
ตรงนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่นี่รอยเจาะ
ตรงนี้ไม่ใช่เจาะ
หรือรอยแฟนข่วน
ดีตรงนี้
ไม่ใช่นะเอาเดี๋ยว่
ไม แฟนไม่กว่า
แฟนไม่ข่วน และ
ตรงนี้นัดหนึ่งที่ขา
ตรงนี้นัดหนึ่งฮะ
ตรงนี้นัดหนึ่ง
โอ้โหเนี่ย1 2 3 4 5 6
ตรงนี้ ข้างหลัง
อ๋อข้างหลัง7อยู่ด้านหลังด้วยโอ้แสดงว่าตอนที่หลบไปหลบมานี่
ครับผม และตรงนี้อีก
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้
7แล้วฮะ
เข้า
8
นี้
8 8นี่คือยิงเข้าทางไหนเข้ามือ
ทางนี้เข้านี้
เข้ามือเข้าไปในมือเลย
ครับตอนนี้หมอ ดึงกระสุนออกมา ดึงกระสุนออกมาแล้วก็ใช้รักษาตรงนี้ยากกว่าเพื่อนนะ
อ๋อ
ตรงนี้
ยิงเข้าตรงนี้เลยฝ่ามือแล้วก็เข้าไปตุงอยู่ตรงกลางฝ่ามือ
ครับครับ ครับครับ ครับ
โอ้
ตรงนี้ก็กำไม่ได้
โอ้ตอนนี้กลับไม่ได้ นี่คือ
ตรงนี้นั่นหนึ่ง
8 และ9
นี่นั่นนะ
10
นี่
อุ้ย นี่มาจากไหนกัน11 ไอ้นี่นัดเดียวกันไหมฮะ
ครับ อ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ไม่รู้นัดมาจากไหนไม่รู้ มาจากไหน
ตกลงมากกว่า10หรือเปล่าฮะ
ที่รูทั้งหมดที่ถูกยิง14รูใช่ไหม
10 เดี๋ยว14 รู
14 ครับแต่สงสัยมันออกแล้วมันไปทะลุแล้วก็ออกมาถูกใหม่
ต่อไป มันทะลุแล้วออกไปแล้วก็
ออกไปแล้วก็มาเข้าใหม่ก็ลูกกระสุนอาจจะกระเด็นตรงนั้นก็ได้
มันมาถึง แล้วครับ
ครับ
โอ้โห อะไรกันจะทะลุป่านนี้หมอแต่ ตกลงก็เลยไม่รู้ว่ากี่นัดกันแน่แต่โดนแน่ๆก็คือไม่ต่ำกว่า10
ผม ที่ผมได้ยิน10 นัด
ได้ยิน10นัด
เพราะว่าผม เช็คดูเหมือนกันกี่นัดดีเช็คดู
กี่นัดดีไม่รู้อ่ะฮะ
ครับเพราะว่าผมว่าถ้าหลายนัดตายแน่ผมคิดอย่างนั้นโอ้ยน่าจะตายแน่ผมรีบไปโรงพยาบาลเพราะอะไรผมรู้ว่าหลายนัด
เพราะ10นัด
ครับไม่รู้โดนตรงไหนมั่งผมไม่รู้ตอนนั้นนะ
โอ้โห
ไม่รู้เลยรู้ที่หมอบอก
ทุกวันนี้ยังมีกระสุนอยู่ในตัวอีกยังผ่าตัดออกไม่หมด
กระสุนอยู่ข้างในมีอีก2 นัดเห็นหมอบอกไว้2 นัดนะครับ
มีอีก2นัด
2 นัด
นัดหนึ่งอยู่ที่ไหนฮะ
นัดหนึ่งอยู่ที่ซี่โครงทางนี้ฮะเพราะว่ากระสุนจากนี้ พอไปไหลมาอยู่ตรงนี้
โอ้ เข้าทางนี้
ไปอยู่ตรงนี้นะ
แล้วไปอยู่ตรงนี้มันโอ้โหเข้ายังไงแล้วเข้าไปอยู่
เขามีสมมติหัวใจอยู่ตรงนี้เข้าไปแล้วก็ขึ้นไปผมไม่เข้าใจเหมือนกันเห็นหมอบอก
ไม่ มีอย่างนี้หรอกครับ
ต้องมี
แต่แน่ๆก็คือเอาขอดูเอ็กซเรย์นิดหนึ่งฮะนี่คือนัดนี้ที่ว่า
นั่นนะ
นะครับซ้ายมือนี่แหละครับ
ยังมีอยู่กระสุนยังมี
กระสุนยังอยู่นะครับแต่ขออนุญาตคลำดูตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ฮะ
นี่เถิด
อุ้ยจริงๆด้วย อุ้ยเป็น เนี่ยฮะ ไม่ทราบเห็นหรือเปล่า แข็งๆนะฮะตรงนี้เป็นไตแข็งเป๊ะเลยนะครับและนี่เอ็กซเรย์ออกมายังอยู่นะฮะนี่ยังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วทำไมไม่เอาออกฮะ ก็มันอยู่ตรงนี้เองตื้นๆตรงนี้เอง
หมอบอกว่ากระสุนนัดนี้ ไม่สำคัญนะคือว่าถูกไม่สำคัญ หมอว่าเอาชีวิตให้รอดก่อนตรงนี้ต้องปล่อยและอีกนัดหนึ่งข้างหลังนั้นหมอบอกว่าเอาออกไม่ได้ เพราะว่ากลัวได้มันคุ้มเสียเพราะว่ากระสุนนี้เสี่ยงมากถ้าเอาออก
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหลัง
สันหลังนัดนี้ครับ นัดนี้ครับเนี่ยฮะ อยู่ตรงไขสันหลังข้างหลังเลย
ครับตรงท้ายด้านหลังเลยนะครับ
โอ้โห เรามาเปรียบเทียบกันว่าเป็นกระสุนประเภทไหนนะครับ หมอแต่ช่วยบอกให้ทราบนิดนึงว่ามันคือไม่เป็นไรครับเอาวางไว้ตรงนั้นได้ครับนี่นะฮะอยู่นี่ฮะอยู่นี่ครับ ว่าคือกระสุนนัดไหนเป็นนัดไหนฮะ
กระสุ
ที่ถูกยิง
นนี้357นะครับ
เดี๋ยววางไว้ตรงนี้นิดนึงครับ
357ครับผม
กล้องจะได้จับนี่จุด357นะฮะแล้วนี่แหละครับ
357 นี่11 มม.
นี่11 มม.นี่ขนาดใหญ่เลยนะครับ
.45
และนี่แหละครับ
นี่38.38
จุด
ครับ
38ที่โดนนี่โดนประเภทไหน
เห็นตำรวจบอกว่าปืนนั้นเป็นปืน357แต่กระสุนนั้นเป็นกระสุน 38.38
ปืนคือปืนสำหรับกระบอกนี้นะฮะ
ปืนนี้นะครับแต่กระสุนความใหญ่นะครับเท่ากัน
เท่ากัน
38 กับ 357แต่ว่ากระสุน357จะยาวกว่าแต่กระสุน38นี่บรรจุได้
กับ
ครับ
นี่คือกระบอกแรก
กระบอกแรก
ที่ผู้หญิงยิง
ครับผม
แล้วนัดนี้แหละครับ
นั้นนี่กระบอกที่ยิง ที่ผู้ชาย
ที่สอง ที่ผู้ชายยิงคนที่สอง
ครับ ครับคนที่สอง
เพราะฉะนั้นนัดนี้ปรากฏว่าเข้า
นัดนี้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ายิงระยะใกล้เกินระยะประมาณ
เราเปรียบเทียบแล้วเพราะนี่คือเท่าจริงใช่ไหมครับ
ครับ
นะฮะ11 มม.ครับเชื่อว่าเป็น11 มม.แน่นอนเพราะเปรียบเทียบกันแล้วกระสุนเท่ากันเลย นะครับขนาดใหญ่นะฮะกระสุนขนาดใหญ่รวมทั้งนัดนี้ด้วยเมื่อเปรียบเทียบแล้วก็น่าที่จะเท่ากัน นะครับ ก็คือ11 มม.ทั้งสองนัดที่ยังคาอยู่ที่ตัวก็คือ11 มม.โอ้โหทราบไหมครับหลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปแล้วทุกวันนี้ทราบไหมว่าเราถูกยิงเพราะอะไรด้วยสาเหตุอะไร
ไม่ทราบนะครับ สาเหตุไม่ทราบเลย
จับคนร้ายได้หรือยัง
ยังครับยังไม่ได้ครับ
ทั้งสองคนก็ยังจับไม่ได้
ยังจำไม่ได้ครับ
เรามีสาเหตุอะไรไหมว่าเอ๊ะทำไมคืออ้าวอย่างเช่น เราเคยมีเรื่องบาดหมางกับใครไหม
ผมเกิดมาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยครับจริงๆนะให้ไปสอบถามได้เลยบางทีนะบางทีเราก็ไม่แน่ใจเราคิดว่าเราดีก็ได้ แต่ว่าบางทีก็เพื่อนโกรธเราอยู่ข้างหลังก็ได้เราไม่แน่ใจ
เราก็ไม่แน่ใจนะฮะ
แต่ว่าที่รู้ว่าผมไม่เคยมีปัญหากับใคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วนรวมเรื่องการงาน ผมก็ทำงานกับเพื่อนเขาได้เสมอนะครับ ผมรู้สึกว่าผู้บัญชาจะให้เป็นรองผู้กำหมวดฮะรองผู้กำหมวด แล้วก็
เรื่องปัญหาในเชิงธุรกิจชู้สาวมีไหม
ชื่อสาวไม่มีนะครับไม่มีแน่ 100% แล้วก็ธุรกิจก็ไม่มีผมไม่มีธุรกิจ
ครับผม
ผมมีแต่เปิดร้านตรงนี้ก็กับเพื่อน2 คน กับเพื่อน2 คนเพื่อนเปิดผมไปช่วยกัน
ยิงผิดตัวเป็นไปได้ไหมฮะ
นะครับ มันถูกตัวหมดฮะ
ไม่ใช่ ขอไปเป็นคำถามโง่ๆเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าไม่ผิดตัวโดนตัวทุกนัดนะฮะ
ครับ
จำหน้าเขาได้ไหม
ผมไม่เคยเห็นหน้าคนนี้นะครับไม่เคยเห็นเลย
ถ้าเห็นอีกนี่จำได้ไหม
ถ้าดูครั้งแรกอาจจะเพราะว่าปีกว่าแล้วปี7 เดือนแล้วครับตอนนี้คงจะไม่ได้ผมก็เอาสีแล้วนะครับ
อโหสิแล้ว
เอาสีแล้วครับ
แล้วเหตุการณ์ที่มีเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาที่ยะลานี่กลัวว่าเขาจะกลับมาไหมฮะ
ผมว่าคงไม่มาเลยครับของผมเพราะว่าผมก็เปิดร้านมาผม
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว ตอนที่ผมจริงๆผมหยุดเพียง6 เดือน6 เดือน 5-6 เดือนนั่นเองผมว่าเปิดร้านอยู่เหมือนเดิม ก็เห็นชาวบ้านเขาไปขอร้องให้มาอยู่ก็ ตอนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรคงไม่มาครั้งที่2เพราะว่าผมเอาสิหมดแล้วผมว่า พอกันที่ไม่ต้องบอกผมก็ไม่มีความผิดอะไรผมก็ไม่รู้เป็นใคร
ใช่ ก็ไม่รู้เป็นใครแล้วก็ไม่ทราบยิงด้วยสาเหตุอะไร
ไม่รู้เป็นใคร ไม่ทราบสาเหตุอะไร
แล้วก็อโหสิกรรมให้ต่อกัน
ครับ
ก็ไม่ก็
ก็ขออย่างเดียวพอแล้วสำหรับคนอื่นก็พอแล้วเหมือนกันผมก็เอาสิหมดแล้วไม่เอาแล้ว
นะครับ
ครับ
ก็หวังว่าคงไม่เกิดขึ้นอีกแต่แน่ๆก็คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นนี้
ครับ ครับ
สำหรับหมอแต่เกิดขึ้นด้วยสติโดยแท้นะครับด้วยความมีสติอย่างยอดเยี่ยมทีเดียวมีสติทุกเรื่องมีสติทุกวินาทีตั้งแต่กระสุนนัดแรกจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายที่ไปถึงโรงพยาบาลขณะเตือนสติคนที่เข้ามาในวินาทีวิกฤตนั้นด้วยซ้ำ ว่าอย่าเพิ่งเป็นลมนี่ฉันกำลังจะตายนี่คือสติที่ยอดเยี่ยมเหลือเกินเหตุการณ์วิกฤตหลายๆครั้งผ่านพ้นไปด้วยสติแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนี่คือดาบตำรวจมูฮัมหมัดสะแต่ขอบคุณมากครับ หวังว่าพวกเราคงได้แง่คิดมากมายกับการเล่าเรื่องราวที่สนุกสนานแม้ว่าจะอยู่ใกล้กับความตายเหลือเกินนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขันมากนะครับอยากให้ชายแดนภาคใต้มีอารมณ์ที่สนุกสนานอย่างนี้นะครับ อย่าได้ จองเวรจองกรรมกันเลยหวังว่าทุกอย่างคงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในเร็ววัน และเจ้าหน้าที่ก็คงกำลังทำงานอย่างหนักในขณะนี้นะครับเพื่อสร้างสันติให้กลับคืนสู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราให้ได้เร็วที่สุดและพวกเราชาวไทยอีกทุกจังหวัดก็คงจะส่งใจไปช่วยชาวภาคใต้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณในนามของคนใต้คนหนึ่งด้วย